ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด การจะไม่ปล่อยไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวต้องเข้าเหตุใดเหตุหนึ่ง5เหตุ 1. ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี 2. จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 3. จะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น หลักประกันหรือผู้ประกันเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อถือ 5. การปล่อยชั่วคราวจะเป็นอันตรายเป็นกระทบหรือมีปัญหาต่อกระบวนการสืบสวนและการพิจารณาในชั้นศาลคดีมีอัตราโทษร้ายแรงเอ๊ะอัตราโทษร้ายแรงเนี่ยมันอยู่ใน เหตุหนึ่งเหตุใดใน5เหตุไหมไม่มี
วิธีการที่เรามายืน112 นาทีอย่างเงี้ยคุณแม่มีความหวังยังไงว่าจะไปกดดันอะไรยังไงให้เรื่องนี้มันคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ยืนที่ศาลรัชดาหรือยืนที่ทุกจังหวัดและที่หลาย ๆ จังหวัด
คือต้องเข้าใจว่าตำรวจเขาตั้งข้อหาเนี่ยโทษเขาตั้งข้อหาสูงไว้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าศาลเป็นอิสระแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์เนี่ยจะไปเอาเกณฑ์จากตำรวจเป็นผู้ตั้งข้อหาเป็นเกณฑ์ในการให้ประกันหรือไม่ได้อย่างไรถ้าตำรวจไม่ประสงค์ให้ประกันตัว ก็จะตั้งข้อหาร้ายแรงไว้ก่อน แล้วก็อีกเหตุผลข้อหนึ่งที่ศาลใช้นะครับก็คือว่าเกรงว่าถ้าปล่อยชั่วคราวแล้วจะไปทำผิดซ้ำ ในข้อหาที่ถูกกล่าวหา ปรากฏว่าดูในมาตรา 108/1 ก็ไม่มีตรงไหนเขียนไว้ มีแต่ข้อ3เนี่ยนะครับที่บอกว่า จะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นเรื่องของการทำผิดซ้ำก็เป็นหน้าที่ตำรวจครับจับมาใหม่ ไม่ใช่เรื่องของศาล ที่จะเป็นเหตุในการไม่ให้ปล่อยชั่วคราวผมหมายถึงว่ากฎหมายมันเขียนไว้แบบนั้น เพราะเมื่อศาลเป็นอิสระออกมาจากรัฐบาลแล้วศาลก็ต้องรับฟังทั้งการกล่าวหาและการแก้ข้อกล่าวหา นะครับต้องฟังทั้งโจทก์จำเลยจนครบถ้วนถึงค่อยพิพากษา ศาลจึงไม่อาจที่จะตัดสินล่วงหน้าไปได้ว่าที่ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายจับกุมมาคือผิดแล้ว งั้นพอแยกศาลอิสระก็เลยเกิดหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ นะครับเพราะว่าตำรวจจับกุมมาเนี่ยเป็นฝ่ายบังคับใช้กฎหมาย ศาลก็ต้องถือว่าเป็นแค่การกล่าวหาก่อนมีคำพิพากษา ถึงที่สุด นะครับต้องถึงที่สุดนะครับอันแสดงว่าบุคคลใดกระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้ ดังนั้นเมื่อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ก็ต้องปฏิบัติกับเขาอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ในเรื่องของ การจะพิทำปฏิบัติกับเขาเป็นคนผิดเนี่ยต้องหลังจากศาลพิพากษาแล้วเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราจึงปฏิบัติกับเขาเยี่ยงนักโทษไม่ได้ เพราะนักโทษคือศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วใช่ไหมครับว่าลงโทษ ดังนั้นเรื่องที่ตามมาคืออะไรครับ เรื่องของสิทธิในการสู้คดีนะครับเขาย่อมมีสิทธิที่สู้คดีนอกคุก ในสมัยสมบูรณาสิทธิราชย์ความผิดเนี่ยแบบ112เนี่ย โทษจำคุกไม่เกิน7ปี ไม่มีโทษขั้นต่ำ คือลงโทษ1เดือน2เดือนก็ได้ ถึงไม่เกิน7ปีมันแล้วกลายเป็นอย่างต่ำ3ปี สูงสุดถึง15ปีได้ยังไงจากประกาศคณะปฏิวัติในปี 2519 ซึ่งเกิดจากการยึดอำนาจในวันที่6ตุลาคม 2519 แล้วเหตุการณ์6ตุลาคม 2519 เกิดจากอะไรครับเกิดจาก fake news ครับ ปรากฏว่าก็มีสื่อมวลชนฮะ2ฉบับ ไปบิดเบือน ว่านักศึกษาเล่นละครหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตกเย็นวันนั้นก็เกิดการยึดอำนาจ นะครับแล้วก็คณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัตินี่แหละก็ออกคำสั่งมาแก้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112โดยเพิ่มโทษจากไม่เกิน7ปีเป็นอย่างต่ำ3ปีและสูงสุด15ปี โทษ จากเดิมมันไม่เกิน7ปีนะครับ มันกลายเป็น15ปีเนี่ยแล้วขั้นต่ำเป็น3ปีเนี่ยเพราะการปฏิวัตินะครับ ประมวลกฎหมาย อาญามาตรา112เนี่ยเพิ่มโทษโดยคำสั่งคณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัติ ไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติเลยที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยศาลจะใช้มาตรานี้ก็ ผมถามว่าสั่งคณะปฏิวัติเนี่ยมีผลเป็นกฎหมายได้ไงล่ะก็ศาลเองนั่นแหละไปรับรองว่าคำสั่งคณะปฏิวัติเป็นกฎหมาย ปรากฏว่าเมื่อมีการไม่ปล่อยชั่วคราวโดยไม่ทำตาม กฎหมายเนี่ยก็น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเขียนเป็นลายมือ นะครับในคำร้องเขียนเป็นลายมือฮะ โดยที่วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 108/1 วรรค 2 เขียนว่าต้องแจ้งเป็นหนังสือ อันนี้ผมก็เป็นห่วงนะครับว่า เราบอกว่า ฝ่ายตุลาการนะครับควบคุมฝ่ายบริหารนะครับไม่ใช่อำนาจในการที่ขัดต่อกฎหมาย และฝ่ายตุลาการก็ควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะครับไม่ให้ออกกฎหมายที่มันขัดรัฐธรรมนูญไว้ง่ายคือตามหลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยฝ่ายตุลาการคุมทั้งฝ่ายบริหาร และคุมทั้งฝ่ายนิติบัญญัติคำถามคือแล้วใครล่ะครับที่จะถ่วงดุลหรือคุมฝ่ายตุลาการ แล้วจะทำยังไงครับถ้าฝ่ายตุลาการเป็นฝ่ายที่ทำ ผิดกฎหมายซะเองผมนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วคำถามก็ดังขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าศาลท่าน ไม่ระมัดระวังนะครับในเรื่องเหล่านี้ คือมีคำพูดหนึ่งนะครับที่เราสอนกันในโรงเรียนกฎหมาย นะครับทั่วโลกเนี่ยนะครับ เป็นคำพูดของผู้พิพากษาอังกฤษ นะครับเขาบอกว่า ความยุติธรรม ไม่เพียงแต่ต้องทำให้เกิดขึ้นมา แต่ ต้องทำให้คนเห็น ว่าที่ทำลงไปเนี่ยคือความยุติธรรม ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า justice is not only to be done ความยุติธรรมไม่เพียงแต่ต้องทำให้เกิด ขึ้นมา but also seen to be done แต่ต้องทำให้คนเขาเห็น ว่าศาลได้ทำแล้ว คือความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วอย่างหลังนี่สำคัญมากกว่าอย่างแรกอีกนะ ผมคิดว่าการที่มีคนรู้สึกไม่เห็นด้วย คนรู้สึก รับไม่ได้วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่ามันต้องสะท้อนกลับมาไง ศาลจะอ้างแต่ว่านี่คือความยุติธรรมแล้วแต่ถ้าคนเขาไม่รับ คนเขารับไม่ได้เนี่ยมันก็แปลมีปัญหาแล้ว มันต้องไปด้วยกัน นะครับ คือ justice ต้องทำให้เกิดครับแต่ก็ต้อง seen to be done คือต้องทำให้คนเขาเห็น ว่าที่ทำไปคือความยุติธรรมเพราะถ้าหากว่าคนไม่เชื่อว่าเป็นธรรมแล้วเนี่ย คนก็จะไม่เชื่อถือศาลแล้วถ้าคนไม่เชื่อถือศาลแล้วเนี่ยจะอยู่กันยังไงล่ะ